สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเตยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆเตรียมเล่มนี้ขึ้นมานะคะ พร้อมดินสอกับยางลบให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเด็กๆเตรียมกันขึ้นมาแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้เราก็จะเรียนรู้เรื่องพืชและสัตว์น่ารู้นะคะ เด็กๆคิดว่าพืชและสัตว์นั้นมีอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกันไหมคะ หรือว่าแตกต่างกันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ แตกต่างกันก็เพราะว่าพืชและสัตว์นั้นมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีส่วนต่างๆที่แตกต่างกัน ในเรื่องของโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ พืชรอบตัวเราเนี่ยก็จะมีอยู่หลายชนิดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่างเช่น ต้นมะลิ ต้นหญ้า ต้นผักบุ้ง เป็นต้น พืชเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับเรา ถ้าสังเกตต้นพืชก็จะเห็นว่าพืชเนี่ยมีส่วนต่างๆไม่เหมือนกับเราใช่ไหมคะ เมื่อลองสังเกตต้นพืชแต่ละชนิดแล้วก็จะพบว่า พืชบางส่วนก็จะมีโครงสร้างที่เหมือนกัน และบางส่วน ก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน ซึ่งโครงสร้างแต่ละส่วนของพืชก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เด็กๆรู้จักต้นตะบองเพชรไหมคะ ต้นตะบองเพชรนะคะ เป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในทะเลทราย มันสามารถทนแล้งได้ โดยไม่แห้งตาย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าตะบองเพชรจะกักเก็บน้ำจำนวนมากไว้ภายในลำต้นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนใบเป็นหนาม เด็กๆจะไม่เห็นใบใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นหนามที่ต้นของมันแทน เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นหนามก็เพราะเพื่อลดการคายน้ำนั่นเองค่ะ เพราะมันอยู่กลางแสงแดดใช่ไหมคะ ถ้ามันอยู่กลางแสงแดด พืชที่อยู่กลางแสงแดดมากๆก็จะมีการ คายน้ำมากนะคะ ดังนั้น ต้นตะบองเพชรจึงเปลี่ยนจาก ใบไปเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าโครงสร้างส่วนใดของพืชทำหน้าที่สร้างอาหารคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะคะ เด็กๆลองดูตัวอย่างต้นพืชที่คุณครูนำมาให้ดูวันนี้สิคะ นี่คือต้นอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วต้นพริกนะคะ เรามาดูโครงสร้างของต้นพริกกันค่ะ โครงสร้างของต้นพริกนะคะ ก็จะมีใบ ราก ลำต้น ดอก และผลนะคะ โครงสร้างภายนอกของพืช ใบ ใบก็จะทำหน้าที่สร้างอาหาร หายใจ และคายน้ำนะคะ ดอกก็จะทำหน้าที่สืบพันธุ์ ดอกก็จะทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ ผลและเมล็ด ผลจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดนะคะ ส่วนเมล็ดก็จะทำหน้าที่ขยายพันธุ์ ก็คือถ้าเรานำเมล็ดไปปลูกเนี่ย ก็จะงอกออกมาเป็นพืชต้นใหม่นะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่การขยายของพันธุ์ของพืชนั่นเอง ส่วนลำต้นนะคะ ก็จะทำหน้าที่ชู กิ่ง ก้าน ใบ และลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆ ส่วนรากก็จะทำหน้าที่ยึดลำต้นกับดิน ไม่ให้ล้ม และก็คอยดูดน้ำและแร่ธาตุขึ้นไปส่ง ขึ้นส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ อ่า เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าโครงสร้างหน้า โครงสร้างภายนอกของพืชนั้น แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร เมื่อเด็กๆทราบกันแล้ว เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ วาดภาพต้นพืช และลากเส้น ชี้บอกชื่อส่วนต่างๆของพืชและระบายสี พืชที่คุณครูนำมาให้ดู ในตอนแรกนั้นเป็นต้นอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วต้นพริกนะคะ เด็กๆก็วาดรูปต้นพริกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ชี้บอกอวัยวะ ชี้บอกชื่อส่วนต่างๆของพืชให้คุณครูด้วย พริก ต้นพริกก็จะมีอะไรบ้างคะ ส่วนต่างๆ ก็จะมีใบ มีดอก ตรงนี้ก็จะเป็นลำต้น แล้วก็จะมีผล สีแดงๆนี่ก็จะเป็นผล ส่วนที่อยู่ใต้ดินนี้ก็จะเป็นรากใช่ไหมคะ ต่อมาในหน้าที่ สามสิบ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชและบันทึกผล อ่า จากหน้าที่ของพืช หน้าที่ส่วนต่างๆของพืชที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อกี้นี้ ในส่วนข้อที่หนึ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆ ใบใช่ไหมคะ ใบทำหน้าที่อะไรคะเมื่อกี้นี้ ใช่แล้ว สร้างอาหาร หายใจและคายน้ำนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง คือส่วนใดคะเนี่ย ถูกต้องค่ะ ดอกนั่นเอง ดอกก็จะทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ ส่วนข้อที่สาม เป็นรูปของอะไรเอ่ย ลำต้นใช่ไหมคะ ลำต้นทำหน้าที่อะไร ชูกิ่งก้านใบใช่ไหมคะ แล้วก็ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืชด้วย ข้อที่สี่นี่คืออะไรคะ ราก เก่งมากค่ะ รากก็จะทำหน้าที่ยึดลำต้นของพืชให้ตั้งอยู่บนดิน แล้วก็จะคอยดูดน้ำและแร่ธาตุจากในดินไปให้ส่วนต่างๆของพืชด้วยค่ะ ข้อห้าล่ะคะ ถูกต้องก็คือผลนั่นเอง ผลและเมล็ด ก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและก็ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ